สวัสดีครับ ผมเอ็มศิษย์ปู่ทิมนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำบ้านนะครับ ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆบอกพี่ๆว่าวันนี้ผมได้ต่อเติมบ้านในงบจำนวนเท่านี้ต่อเติมอะไรไปบ้างผมใช้งบไปประมาณแสนห้านะครับ ก็วันนี้ก็ใกล้เกือบเสร็จแล้วนะครับ เสร็จนี่ตีไปประมาณเดือนหนึ่งครับ ออกมาเป็นแบบไหนนี่ในงบแสนห้านี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูพี่ๆเพื่อนๆมาดูนะครับ ถ้าใครอยากต่อเติมบ้านอยากได้เป็นแนวทางนี้ได้เลยครับ ดูคลิปนี้แล้วท่านจะได้ไอเดียครับ อยากจะให้ดูอันนี้บ้านผมนะครับ ได้ต่อเติมบ้านได้ทำหลังคายืดออกมาแล้วก็ทำผนัง ผนังนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับช่างนะครับ เดี๋ยวค่อยให้ช่างมาอธิบายให้ฟังว่าทำผนังทำอะไรไปบ้างโครงหลังคานี่ ผมใช้งบไปประมาณไม่เกินแสนนะครับ ได้โครงเหล็ก แล้วก็ได้หลังคาเป็น พี ยู โฟมนะครับ สี่สิบเกือบห้าสิบตารางวานะครับ ทั้งหมด นี่จะเป็นโครงหลังคารางน้ำก็จะเป็นรางน้ำของไอ้ไวนิลนะครับ เป็นรางน้ำไวนิล อันนี้ก็จะตกตารางเมตรละพันนะครับ อันนี้ก็มีหลังคากับผนังนะครับ ที่ได้ทำไป พื้นนี่เป็นของโครงการที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับบ้านผม วันนี้ก็เพิ่งทำเสาไว้ครับ ทำเสาไอ้ตรงนี้ก็ผมจะทำเป็นประตูกระจกนะครับ ประตูกระจกแล้วข้างบนก็เป็นกระจก นี่นะครับ ช่างช่างเทพช่างเทพ นี่ก็เป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีผนังเป็นกระเบื้องนะครับปูเป็นกระเบื้องผนัง นี่ก็โบกกระเบื้อง ไอ้ก่ออิฐ ถึงนู่นเลยนะครับ ถึงรางน้ำเลย เพราะตอนแรกทำรางน้ำไม่ได้คิดว่าจะทำผนังนี่ครับ คือเราทำหลังคามาก่อน แล้วก็ตอนหลังก็ผมได้คิดอยากทำทำอันนี้ครับ ผนังจาก เพื่อปิดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เกือบใกล้เสร็จแล้วครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือให้ช่างกระจกนะครับ ให้ดูพัดลม พัดลมผมก็ใช้ของไฮตาลินะครับ เบอร์ห้าครับ อันนี้ไม่แพงครับพันพันพันกว่าบาท อันนี้ก็ฮาตาลิเหมือนกันนะครับ พัดลมใช้ประมาณห้าตัวนะครับ หมดงบไปประมาณห้าหกพันนะครับพัดลม แล้วก็ผมว่าอันนี้มี บล็อกแก้ว บล็อกแก้วเพื่อให้ส่องแสงสว่างนะครับ เพื่อให้มีแสงสว่างส่องเข้ามานะครับ จะได้ไม่มืด ผนังผมก็เอาเป็นสีขาว สีขาวเพื่อจะได้อันนี้นะครับ ดูสว่างตานะครับ ตอนแรกผมจะดูเป็นสีดำมันก็จะดูมืดไปหน่อย นี่ครับงบงบทั้งหมดนะครับที่ทำไปไม่เกินสองแสนนะครับ ทั้งหลังคาทั้งผนัง ผนังนี่ผมผนังบ้านนี่ทำรวมๆแล้วประมาณเจ็ดหมื่นห้านะครับ แล้วก็หลังคาก็ประมาณแปดหมื่นห้านะครับ ทั้งหมด แล้วก็จะมีโคมไฟนะครับที่ทำมา ที่ทำตอนทำหลังคามีโคมไฟ แล้วก็มีสายท่อ เก็บเก็บสายไฟนะครับ นี่ก็เป็นน้าผมนะครับ ผมให้น้ามาช่วยทำแล้วมาทำเพื่อ ไม่แพงนะครับ ลดต้นทุนไปหน่อย ถ้าเป็น ที่อื่นผมก็ไม่รู้ว่าใช่ราคานี้ป่ะครับที่ผมทำไปด้วยงบทั้งหมดนะครับที่ทำ แต่ละที่ก็ไอ้วัสดุ แต่ละร้านแต่ละที่นี่มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะจะบอกไม่ได้ว่าที่ไหนจะทำเท่าไหร่ยังไง แต่ผมอธิบายให้ฟังว่างบที่ผมทำไปทั้งหมดนี่ไม่เกินสองแสนนะครับที่ทำไป ไอ้ตรงนี้ผมใช้สมาร์ทบอร์ดนะครับ สมาร์ทบอร์ดปิดไอ้ข้างๆก็จะเป็นบ้านข้างๆนะครับ ก่อปูนอะไรขึ้นมาไม่ได้ <laughs> ติดติดบ้านเขา แล้วอันนี้ผมก็เอาสมาร์ทบอร์ดแล้วก็เอาเหล็กเหล็กของเรานะครับ แล้วก็เจาะยึดเจาะยึดสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ทาสีนะครับพอดีก็เป็นสีขาวของตัวบ้านนะครับกำแพงของโครงการนะครับ ไอ้ที่นี่หมู่บ้านผมก็หมู่บ้านเดอะดีไลท์โคฟี่นะครับ หนองปือนะครับพัทยานะครับ อยู่ตลาดซอยผู้ใหญ่กุยนะครับบ้านผม นี่ครับให้ดู เป็นแนวทางนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากทำบ้านต่อเติมบ้านก็ผมจะให้ดูนะครับ ว่างบประมาณนี้นะครับ ว่าทำอะไรได้มั่งออกมาเป็นประมาณแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เหลืออีกงานเก็บงานนิดหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วครับ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นกระจกนะครับ กระจกกระจกใสครับรับรับแสงหน่อย เพื่อไม่ให้มืดนะครับ ข้างหน้าผมก็จะทำเป็นประตูบานเลื่อนสีดำนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านนะครับ สีของตัวบ้านกระจก กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบนะครับ กล่องละสี่ร้อยกว่าบาท ก็กล่องหนึ่งก็มีสี่แผ่นนะครับ นี่ครับบล็อกแก้วผมใช้ประมาณทั้งหมดเก้าอันนะครับ บล็อกแก้วเก้าอันนะครับลังน้ำดู ดูงานนะครับ เก็บงานดีมากนะครับนะครับผม แล้วก็ช่างเทพ นี่ครับเป็นฝีมือของน้าผมแล้วก็ช่างเทพนะครับ เป็นงานนี้ เป็นงานก็โอเคครับ ถูกใจครับ อันนี้ก็ ท่อน้ำทิ้งรางน้ำนะครับท่อของไอ้ รางน้ำก็ต่อใช้ข้องอนะครับข้องอ เพื่อทำลงนี่นะครับ ตรงท่อระบายน้ำก็ตรงนี้ก็เจาะเจาะแล้วก็ผมก็จะปิดนะครับปิดปิดอุดตายเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีแมลงมีกลิ่นอะไรขึ้นมาตรงนี้ก็จะหมดปัญหาไปแล้วนี่นะครับ บ้านผม ถ้าใครอยากจะติดต่ออยาก ทำนะครับอยากต่อเติมในเขตพัทยาชลบุรีนะครับก็ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อเบอร์ผมมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ เอ็ม ศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็เบอร์ช่างเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ช่างทิ้งไว้นะครับ ถ้าใครอยากต่อเติมอยากทำบ้าน จะให้เบอร์ช่างทิ้งไว้ นะเบอร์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 อะไรนะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ แปด แปด
สี่สองหนึ่ง
สี่ สอง หนึ่ง
สามสี่เจ็ดหก
สาม สี่ เจ็ด หกอันนี้เบอร์น้าผมนะเบอร์ช่างถ้า
พี่ชายครับ
ครับผมชื่อชายนะครับ ถ้าใครอยากต่อเติมบ้านในเขตพัทยาเขตชลบุรีนะครับ นี่นะครับดูงานถ้าติดต่อเบอร์นี้มาได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ เบอร์ผมก็บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้สองเบอร์เบอร์ช่างกับเบอร์ผมนะครับ เขตระยองเขต บริเวณใกล้เคียงชลบุรีนี่รับหมดนะครับ ไม่ว่างานใหญ่งานเล็กติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกรอบนะครับ ถ้าพี่พี่ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อ ติดต่อมาได้ครับรับหมดนะครับไม่ว่าไม่ไม่ว่าใกล้ไกลรับหมดนะครับ นี่นะครับช่าง ช่างฝีมือจริงๆนะครับให้ดูงาน งานดีครับ ไม่มีแก้ ถ้าใครอยากหาช่างอยากต่อเติมนี่ติดต่อมาได้เลยครับผมให้ดูผลงานอันนี้ครับโปรโมทให้น้าผมด้วยให้โปรโมทให้ช่างด้วย นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะทำอยากจะอะไรก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ว่าบ้านผมนี่ได้ต่อเติมอะไรไปบ้างงบเท่าไหร่ผมก็อธิบายไปให้ฟังแล้วนะครับ จะให้ดูผลงานนะครับ โอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่ๆที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบที่ติดตามแล้ว ใครก็อยากหาช่างอยากอะไรก็ดูเป็นแนวทางก็ติดต่อมาได้ถ้าบริเวณใกล้เคียงก็น้าผมก็รับทำนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับบ้านแมว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พาไปดูข้างใน นี่นะบ้านผมเอง เสร็จแล้ว บ้านแมวบ้านแมว เดี๋ยวดัดแปลงเอา